ใช่ใช่มันต้องมีรหัสผ่านครับถ้าไม่มีรหัสผ่านเขาก็เอาเอาไอ้นี่ไปไปใช้ไม่ได้
ช่องข่าว กำลังตอบคำถามของ
ตอนนี้ตอนนี้จะใช้ตอนนี้ใช้ได้เฉพาะตามร้านที่เขามีมือถือที่ที่สแกนใบหน้าที่ผมบ่อกอ่ะ
แฟนๆที เขามีปัญหา
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็ โทรเข้ามาถาม
อืม
รายละเอียดถามปัญหาที่เขาเจออยู่ว่าเขาจะต้องแก้ไขปัญหายังไง
ครับ
ขอความรู้เพิ่มเติม ช่องข่าวกำลังทำ
อันนี้อยู่พื้นที่ไหนครับโทษที
กำลังทำหน้าที่ เป็นเป็นเป็นที่ปรึกษา
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลโอเคครับผมมีอะไรก็สอบถามได้ตลอดครับเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งจะ
กับ เอฟซี A New Time ช่อง A New Time ค่ะ
ครับผม ใช่ครับเพราะเรื่องการทำรหัสทำอะไรนี้กรุงไทยเขาเป็น
เดี๋ยวเรากำลังจะ
หน่วยงานที่โคกับรัฐบาลโดยตรงครับหน่วยงานอื่นแค่ช่วยรับลงทะเบียนเฉยๆครับผม
ออกไปหา น้องที่ทำ YouTube ด้วยกัน อยู่ที่ศาลายาพอดี
ครับ
มีแฟนข่าวโทรเข้ามา
ได้ยินดีครับยินดีครับกำลังจะทำคลิปพอดีเหมือนกันตัดอยู่นี่แหละ
ก็เลยต้องนั่งตอบคำถามแฟนข่าวก่อน อ่าค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่คือเบื้องหลังของการทำข่าวที่เราออก
<laughs> ยินดีครับมีอะไรก็ถ้าพูดไม่ครบอะไรก็ถามเพิ่มเติมได้นะครับ
ลงคลิปไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็มีแฟนข่าวเขา
สิบเก้าครับสิบเก้าครับเดือนเข้าสิบเก้าครับ
มีปัญหาเขาก็จะโทรเข้ามา
วันนี้ยังไม่ได้ครับ
ปรึกษากับเรา นี่ค่ะ
มันเข้าแต่มันยังใช้ไม่ได้ครับต้องสิบเก้าครับ
ไม่ใช่ขายแต่ยอดวิว ไม่ใช่ขายแต่
สิบเก้าครับ เมื่อกี้ของคุณพี่มสามสิบสามก็เหมือนกันคุณพี่มสามสิบสามเข้าไป
อ่า อะไรอ่ะ ไม่ได้ขายแต่คลิปอย่างเดียว
ในแอปเป๋าตังแล้วมีเมนูมสามสิบสามขึ้นมาแล้วกดใช้สิทธิ์ไม่ได้ทำไมกดใช้สิทธิ์ไม่ได้เอาก็เขาบอกว่า
เราก็ให้คำปรึกษากับ แฟนข่าวที
มันเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ยี่สิบสองของเขาอ่ะ
่ กับคนที่เขา
ของ
อืม ทำเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยา เรื่องเงินเราชนะ แล้วก็
ถูกครับ ถูกครับถ้าถ้าไปยืนยันไปสแกนวันนี้ก็ไม่ได้ครับ
เอ่อเงินของประกันสังคมที่ ให้วันนี้
ผมก็ลืมพูดไปเมื่อกี้ลืมไปว่าเงินมันเริ่มใช้ได้วันศุกร์ครับหกพันบาท
เรารักกันเนาะเงินประกันสังคม งาน เอ้ยเงินประกันสังคมเรารักกัน นี่ค่ะ ดู
อ่ะ ทำไมให้ห้าพันอ่ะ
อ่า ถามกันสดๆ
เฮ้ยกลุ่ม กลุ่มพิเศษทำไมได้ห้าพัน
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะเตรียมตัวเตรียมของ ไปหาน้องที่ทำ YouTube ด้วยกัน
อ่ะมีมีอะไรบ้างลองไล่ผมที
เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใน
มีห้าพัน
ช่วงที่เราไลฟ์สด บ๊ายบาย
เอางี้ add ไลน์ได้ไหม